เจฟฟี่ เจฟฟี่ เจฟฟี่มาเร็ว เจฟฟี่ เจฟฟี่คนสวย เจฟฟี่คนสวย ทุกคน เอ็มได้เลนตัวนี้มานะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เอ็มใส่เลน แล้วเดี๋ยวเอ็มจะลองถอดเลนดูนะทุกคนเป็นยังไง มันผิดกันนะทุกคนที่เอ็มใส่เลน ป๊าด นี่ เจฟฟี่ เจฟฟี่ ไปเดินเที่ยวกันไป ไปเร็วไปเดินเที่ยวกัน ว้าย เจฟฟี่ดิ โอ้ตีเนียนเลย <laughs> ตีเนียนเลยนะ เจฟฟี่ เจฟฟี่มาเร็ว ไป อย่าทะเลาะกันนะ เอากลับบ้านไม่แน่จริง เจฟฟี่นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนขอโทษขอโทษ เจฟฟี่กลับบ้านแล้วเหรอ กลับที่พักแล้วเหรอเจฟฟี่ เขาเดินได้แป๊บเดียวทุกคน พอเขาร้อนเขาจะวิ่งไปอยู่ห้องแอร์และลูกคุณหนู เป็นน้องของ เป็น น้องเขาเป็นหมาจรอยู่ที่อะไรนะคะ ทุกคนที่กรุงเทพอ่ะ เป็น อยู่ในโครงการหมู่บ้านอ่ะ แล้วน้องเขาไปเอามาเลี้ยงทุกคน โห ตัวเบลเลอร์เลย หนูวิ่งแล้ว ทุกคนวิ่งแล้ว โอ้ มันได้เลนกว้างจริงนะทุกคนดูดิ โอ้ มันได้กว้าง กว้างจริงๆ ภาพสวยทุกคน เป็นไง เป็นไง นี่ ได้ของเล่นชิ้นใหม่ทุกคน นี่แหละค่ะ ภาพบรรยากาศ อ่าวน้อย ประจวบคีรีขันธ์ค่ะทุกคน นางวิ่งไปอยู่ห้องแอร์แล้ว วิ่งได้แป๊บเดียวนางไปอยู่ห้องแอร์แล้วค่ะ ลูกคุณหนูค่ะ คุณนายเจฟฟี่ ไปไหนเขาพาไปตลอดนะคะ ทุกคนพาไปเที่ยวพาไหนพาไปตลอดเลย เป็นของน้องสาวของน้องชาย น้องสาวแฟนน้องชาย แล้วก็ทริปนี้ ก็มากันทั้งฝั่งแฟนของน้องชายแล้วก็ฝั่งบ้านเอ็มเนาะ เพราะว่าครอบครัวนี้เขาจะชอบเที่ยวทุกคน เพราะว่าเขาบอกว่าช่วงจังหวะที่เขาเกษียณแล้วเขาอยากมีเวลาอยู่กับครอบครัวกับลูก เก็บไว้เป็นความทรงจำซึ่งมันเป็นความคิดที่ดีนะทุกคน เอ็มว่าเนี่ยชีวิตหลังเกษียณนะทุกคน ดีมากๆ ดีมากๆ ถ้าคนที่เขาพร้อมแล้วนะ แบบนี้เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคน เป็นภาพที่น่ารักเนาะ นี่ก็เรือประมงนะคะ ทุกคนของชาวบ้านเนาะแถวนี้ เขานี้น่าจะเป็นเขาตาหมองลายทุกคนดูแล้วน่าจะใช่ โอ้ยกำลังสวยทุกคนพระอาทิตย์กำลังขึ้น ลูกสาวไม่ยอมลุกจากที่นอนทุกคนดูดิโอ้มานอนเสียดายภาพบรรยากาศดีๆนะทุกคนเนาะ สวยมากสวยมาก เช้านี้ที่อ่าวน้อยประจวบคีรีขันธ์จ้า เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้ไปเยี่ยมพี่ๆที่ ในกองบินหรือเปล่าทุกคนดูว่าเพราะเรามากับ ไม่ได้มาส่วนตัวนะทุกคนนะมันก็จะลำบากในการไปเยี่ยมพี่ๆหน่อย พี่สะพ้ายอะไรเราก็ลำบากนิดนึง นี่แหละค่ะทุกคนภาพบรรยากาศริมทะเล เช้าเช้า เดี๋ยวยังไงเอ็มก็จะไปตอบคอมเมนต์ให้หมดนะคะทุกคนแต่ช่วงนี้เสาร์อาทิตย์นี้เอ็มมาอยู่ที่ประจวบเนาะก็เลยยังไม่ได้เข้าไปดูคอมเมนต์เนาะ มันก็จะมีน้องหมาริมทะเลด้วยทุกคนเต็มไปหมดเลย แต่พวกนายก็มารยาทดีนะคะ ทุกคนไม่นั่น ไม่ทะเลาะไม่มีปัญหากับนักท่องเที่ยวเนาะ ไม่มีปัญหานักท่องเที่ยวทุกคน เยอะมากทุกคนดูเยอะ หลายตัวเป็นสิบแต่เอ็มว่าน่าจะเป็นของมีเจ้าของละน่าจะมีเจ้าของ เครื่องนี้เอ็มใช้เลนส์นะคะ ทุกคนเอ็มสั่งเลนส์มาใหม่นี่เดี๋ยวเอ็มลองถอดอีกสักทีนะว่ามันมีความแตกต่างไหมมีความแตกต่างทุกคนดูดิ เห็นไหม นี่เอ็มถอดเลนส์ออกนะ แล้วก็ นี่คือฝาแล้วก็ถ้าเราอยากเห็นให้กว้างอีกเราก็ใส่ตัวนี้ลงไปปึ๊บเดี๋ยวใส่เข้าที่ก่อน นี่ทุกคนเห็นไหมมันผิดกันเลยนะ เนาะจริงไหมนี่ มันสวยนะเนี่ย มันเป็นภาพที่สวยได้ของเล่นชิ้นใหม่มาทุกคนไม่แพง <laughs> 2 ชิ้น 99 บาท โอ้โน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 เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น นี่ เดินลัดเลาะไปเรื่อยๆทุกคนมาแล้วเราต้องนะ ตื่นเช้าขึ้นมาจะนอนทำไมในเมื่อเรามาเที่ยว เรามาเที่ยว น้องหมาริมทะเล น่าจะมีเจ้าของแหละทุกคนมันดูแล้วนะน่าจะมีเจ้าของหมด แต่มันก็ไม่แน่ใจหรือว่ายังไงก็ไม่รู้เนาะ แต่น้องๆเขามารยาทดีมากเลยน่าจะเป็นคอกเดียวกันแน่เลยเนี่ย หน้าตาเหมือนกันหมดเลย หน้าตาเหมือนกันหมดเลยทุกคนเนี่ย ไม่ได้เอาอะไรติดมาลูก บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะทุกคน ตรงนี้อ่าวสวยทุกคนอ่าวสวย เนี่ยเขาบอกว่าเมืองสามอ่าวนะคะ ทุกคนประจวบเมืองสามอ่าว เดี๋ยวนี้จะไปดูลิงข้างแว่นไม่ได้ไปหานะแล้วเอ็มมาเมื่อก่อนจะมาประจำช่วงที่ว่าลูกของเอ็มยังเล็กๆเนาะช่วงปิดเทอมจะมาทุกเทอมเพราะลูกๆชอบมากเพราะว่าลุงเขาอยู่ในค่ายทหารอากาศเนาะก็จะมาอยู่ที่นี่เป็นอาทิตย์ทุกคนแต่ว่าพอลูกโตเราก็มาลำบากแล้วเพราะว่าเขาเรียนเยอะจะหยุดก็หยุดไม่ได้เหมือนตอนเด็กๆเนาะ แล้วเขาเองก็ไม่อยากหยุดละ โอเคนะคะทุกคนคลิปนี้นะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอ็มหน่อยนะคะฝากช่องเล็กๆของเอ็มด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะฝากคำติชมไว้ได้เลยนะคะและเดี๋ยวเอ็มมีจังหวะและเอ็มจะเข้าไปหาพี่ๆทุกๆคนนะคะ โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า ให้ภาพเขาเล่าเรื่องนะคะทุกคน สวยงามมากๆจ้า มาแล้วก็ต้องเก็บภาพให้ได้ให้เยอะเท่าที่ควรนะคะทุกคน บ๊ายบายกับภาพนี้นะคะทุกคนไปแล้วค่ะรักทุกคนนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะจุ๊บๆจ้าบ๊ายบาย